สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KruO Channel วิดีโอนี้มาให้ความรู้อีกเช่นเคยนะครับเป็นดวงชะตาที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับตั้งชื่อวิดีโอนี้ว่าเป็นถึงคุณหนูจะให้ดวงจู๋ได้ยังไงนะครับโอ้โหดูแล้ว เหมือนละครเลยนะครับเหมือนชื่อละครนะครับดวงนี้น่าสนใจจริงๆนะครับเพราะว่า เอาง่ายๆคือเจ้าตาเป็นคนที่สนใจโหราศาสตร์นะครับเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่เชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องเหนือธรรมชาติในดวงก็มีจุดอธิบายเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในคลิปนะครับก็มีความกังวลใจนะครับจากความเป็นคนที่มีดาวเสาร์กุมลัคนานะครับก็ไปไหนๆที่ไหนๆก็บอกว่าดวงชะตานี้เป็นดวงที่ต้องตกระกรรมลำบากแถมดาวศุกร์ก็เป็นนิจอีกโอ้ยพระจันทร์ก็ตกมรณะนะครับบางคนก็บอกว่าเป็นพินทุบาทโอ้ก็ว่ากันไปเดี๋ยวมาดูในมุมของโคบ้างนะครับว่าจะมีทัศนะมีความเห็นยังไงแต่ความเห็นนั้นที่จะใส่ให้ในวิดีโอนี้มีหลักวิชาการอ้างอิงแน่นอน โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผูกดวงแล้วลัคนาสถิตในราศีพิจิกนะครับขออธิบายขออนุญาตนะอธิบายดาวที่อยู่ในดวงชะตาของเจ้าตาก่อน เกิดวันศุกร์ลัคนาราศีพิจิก โดดเด่นตรงที่ดาว พระอังคารหรือเจ้าเรือนลัคนาหรือลัคนาไปสถิตในเรือนดาวศรีวันเกิดนะครับลัคนาประมาณ1องศา เกาะเพชฌฆาตฤกษ์นะครับแหมเกิดเพชฌฆาตฤกษ์ด้วยดูแล้วน่าจะดุนะครับ ดาวเสาร์เจ้าเรือนสหัสชาเป็นราชาโชคกุมลักษ์ร่วมดาว มฤตยูนะครับเสาร์เป็นอุตสาหะของคนที่เกิดวันศุกร์พระอังคารเจ้าเรือนลักษ์และดาวอรินะครับเป็นสีวันเกิดไปลอยอยู่ในเรือนดาวพฤหัสราศีธนูพบกระดุมพระซึ่งเจ้าเรือนเป็นมนตรีทางทักษะนะครับส่วนดาวพฤหัสกระดุมพระปุตตะเป็นมนตรีทางทักษะไปลอยในเรือนพันธุเป็นสี่แก่ลักษณ์เป็นประทุมเกณฑ์นะครับแหมเสียตรงไปลอยในเรือนกาลีนี่แหละนะครับศุกร์พันธุเป็นกาลีสลับเรือนเกษตรกับดาวพฤหัสนะครับ อยู่ในเรือนปุตตะพฤหัสเป็นปทุมเกณฑ์ด้วยแล้วก็เป็นอนุเกษตรด้วยนะครับอนุเกษตรก็คือดาวแลกบ้านแลกเรือนแลกราศีกันอยู่นั่นเองนะครับราหูเป็นเจ้าของบ้านราศีกุมพฤหัสเป็นเจ้าของบ้านราศีมีนต่างคนต่างไม่อยู่บ้านตัวเองสงสัยคงเบื่อ พระจันทร์สุภะนะร่วมดาวเกตนะไปลอยในภพมรณะของลัคนานะครับในภพกรรมะน่าสนใจตรงที่ดาวพุธ ดาวพุธมูลละทางทักษาเป็นมหาจักรราชาโชคนะครับมรณะลาภะร่วมดาวอาทิตย์อาทิตย์เป็นดาวอายุทางทักษะและเป็นดาวเจ้าเรือนกรรมะซึ่งได้ตำแหน่งเกษตร พระศุกร์ที่เขาบอกว่าเป็นนิจเนี่ยแหมมันดูซิว่ามันอยู่ตรงไหนเป็นดาวเจ้าเรือนอะไรนะครับพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิวินาศอยู่ในภพลาภะนะครับได้ตำแหน่งนิจนะครับแต่ขอบอกนะครับพระศุกร์เนี่ย อย่าไปดูถูกเขาเด็ดขาดนะครับ27องศา51ลิบดาราศีกันราศีปลายธาตุดิน ขับดาวเข้าในนวางพระศุกร์เป็นวรโคตรนวางมันจะเป็นนิจได้ยังไงนี่ถูกไหม นะครับก็ อธิบายให้ฟังนะครับจริงๆวันที่มาดูดวงรู้สึกคุยกันถูกคอเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแหมเกิดในราศีธาตุน้ำเหมือนกันมั้งนะครับก็เลยคุยกันถูกคอนิดนึงนะครับ ดาวศุกร์นะได้ตำแหน่งวรโคตรนวางนะครับแล้วก็เป็น ดาวที่เป็นบริวารทางทักษะเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิวินาศถือว่าแหมแน่นอนคู่ครองต้องดีแน่ๆนะครับสิ่งที่อยากจะให้ดูนะครับเพราะว่า ดวงนี้ดาวเสาร์กุมลักษณ์นะครับตำราบางเล่มหรือแนวทางการทำนายของบางท่านนะครับก็จะมีมุมอันนี้เราไม่ได้ไปบูลลี่หรือว่าไป discredit ใครนะจริงตำราก็เขียนไว้ว่าเสากุมลักษณ์ มันจะมีความลำบากยากจนนะถ้าตีความมาเสาเป็นดาวที่เกี่ยวข้องหลักทรัพย์นะครับ ดาวที่เกี่ยวข้องความวิริยะอุตสาหะนะครับความมีมานะอดทนก็ความเป็นเสานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแหมถ้าเสากุมรักทุกคนมันก็จนทุกคนสินะดาราศีนละนะครับเสากุมรักก็เป็นองค์เกณฑ์อีกนะครับไม่เอาไม่เอานะครับเราไม่ว่าแบบนั้นนะครับเสาเป็นราชาโชคมาจากภพสหัชชะนะเป็นอุตสาหะทางทักษะทำให้เขาเป็นคนที่มีความขยันมุ่งมั่นสุดๆลัคนาอยู่เรือนดาวอังคารเป็นดาวแห่งความขยันอยู่แล้วมันยิ่งมาตอกย้ำว่าเจ้าตาเป็นคนขยันนะครับตนุรักษ์เป็นสี แล้วไปอยู่ในเรือนกระดุมพระตกอยู่ในบ่อเงินบ่อทองเป็นคุณหนูขนาดเนี้ยนะครับจะลำบากได้ยังไงนะครับก็อธิบายไปนะครับและก็ในมุมนึงนะครับที่ แนะนำนะครับเจ้าชะตาคือดวงนี้เด่นมากเพราะ มันมีอิทธิพลนะครับมันมีราศีที่ได้รับอิทธิพลของดาวเกตอยู่4ราศีนะครับเขาบอกว่าพระเกตเป็นอุดอยู่4ราศีคือราศีมิถุนสิงห์ธนูและก็กุมนั่นหมายความว่าในดวงชะตาใดถ้ามีดาวสถิตใน4ราศีนี้ครบองค์เขาเรียกว่าดวงโลงผีหรือโลงผีคุ้ม ดวงนี้ก็ถือว่าเป็นดวงโลงผีเช่นกัน นะครับมีดาวครบ4มุมในอิทธิพลของพระเกตเลยนะครับดังนั้นพระจันทร์แม้จะตกมรณะก็ถือว่าไม่ได้เสียซะทีเดียวนะครับดวงนี้พันธุเป็นกาลีสุภาตกมรณะทำให้พ่อแม่เลิกกันตั้งแต่ เจ้าตายังเด็กนะครับต้องอยู่กับ คุณยายไหมคุณยายคุณตาใช่ครับแล้วก็ ดวงนี้นะครับก็ลองแย่ๆถามไปดู เห็นพันธุคือดาวราหูไปลอยอยู่ในราศีมีนธาตุน้ำนะครับก็เลยทายว่าเป็นคนที่อยู่บ้านใกล้น้ำเจ้าตาว่าบ้านเขาเป็นคลองนะครับแล้วก็ที่สำคัญดาวเสาร์ดาว ราหูดาวเสาร์และดาวมฤตยูกุมลักษณ์ในราศีธาตุน้ำนี่คือลูกหลานพญานาคของจริง นะครับ70เนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับพญานาคนะครับเสาตำนานบอกว่าเป็นงูใหญ่ นะครับแล้วยังร่วมราศีกับดาวมฤตยูและอยู่ในราศีธาตุน้ำยิ่งตอกย้ำนะครับยิ่งชัดเจนเจ้าตามีความอินในเรื่องเหล่านี้นะครับแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายอยู่เสมอๆกัมมะก็เด่นครับกัมมะเป็นเกษตรดาวพุธนะครับฝีปากก็ไม่เลวเลยนะครับเป็นมหาจักรราชาโชคนะครับอยู่ในภพกัมมะพูดจาเป็นการเป็นงานร่วมกันกับดาวอาทิตย์คู่วิชาการเล็งดาวพฤหัสมันยิ่งทำให้มีหลักวิชาการในการสื่อสารที่ดีนั่นเองนะครับดังนั้นดวงนี้จึงเป็นดวงชะตาที่ดีมากนะครับดาวกระดุมพระคือดาวพฤหัสแม้จะอยู่ในเรือนกาลีนะครับแต่ก็เป็นอนุเกษตรสลับเรือนแล้วก็ เป็นประทุมเกณฑ์แถมตนุรักษ์คือดาวอังคารเป็นสีในเรือนการเงิน ดาวพุธก็น่าสนใจเพราะพุธเป็นมูลละซึ่งแปลว่ามรดกที่ดินนะครับอสังหาริมทรัพย์หรือเกี่ยวข้องกับหลักฐานฐานะมาจากภพมรณะและก็มาเป็นมหาจักรเนี่ยในเรือนกรรมะแสดงว่าเจ้าตาจะได้มรดกแน่นอน นะครับในอนาคตถือว่าดวงนี้เป็นดวงที่ดีมากนะครับถือว่าเป็นดวงที่ดีมากอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกส่วนดาวศุกร์ที่เป็นวรโคตนวางแน่นอนจะต้องส่งผลให้เจ้าตา นะครับมีคู่ชีวิตที่ดีแน่นอนนะความเป็นนิจอาจจะเสื่อมก่อนแล้วจะมีความเป็นวรโคตนวางตามมานะครับราหูกาลีเล็งศุกร์ปัตตนิก็อาจจะทำให้มีคู่ช้าสักหน่อยตอนนี้ก็30กว่าๆและยังไม่ได้แต่งงานก็อาจจะมาจากอิทธิพลในด้านนี้นะครับดวงนี้อีกจุดที่ คิดว่าน่าจะเป็นทริคในการทำนายคือ3เล็ง2นะครับและดาว3ส่งเกณฑ์ไปเจอดาวราหูเนี่ยมันกลายเป็นคู่รักซ้อนนะครับเนี่ยคู่ชู้สาวดาวจันทร์เนี่ยมาจากภพสุภะสุภะคือหัวหน้างานนะครับอังคารคือตนุรักษ์ไปที่ไหนเจ้านายถ้าเป็นผู้ชายหัวงูแน่นอนครับอันนี้ก็ <laughs> ระมัดระวังเอาเป็นพิเศษแล้วกันถ้าใครมีดวงชะตาในลักษณะนี้ก็ระแวดระวังเอานะครับสรุปรวมดวงนี้นะครับแหมถ้ายกดาวจันทร์มาเล็งรักได้เนี่ยจะ perfect มากๆไอ้เล็งรักก็ไม่ดีเนาะมันเล็งดาวเสาร์อยู่ตรงนั้นแหละกรรมใครกรรมมันมันต้องมีเรื่องไม่ดีบ้างสักอันแหละนะครับดวงนี้ถือว่าเป็นดวงที่ดีนะครับลัคนาเกาะเพชฌฆาตฤกษ์เป็นคนใจเด็ดยอมหักไม่ยอมงอตนุเศษคือดาวศุกร์ทำให้เป็นคน relax อารมณ์ดีนะครับแล้วก็เวลาทำอะไรทำจริงหลงอะไรหัวปักหัวปั๊มเพราะอะไรครับเพราะราหูเนี่ยมันเป็นดาวที่ไปกระตุ้นดาวศุกร์นะครับในมุมเล็งตนุเศษนะครับเจออิทธิพลของราหูอาจจะมีการเอาอารมณ์นำพาเหตุผลสักหน่อยหนึ่งศุกร์27 องศาให้เบ็ดลิบดาเนี่ย เป็น เทศาตีฤกษ์นะครับก็ชอบสนุกนะครับชอบเฮฮาแล้วก็คนนี้ดวงนี้มีแต่คนรักแน่นอนนะครับไม่มีคนเกลียดดาวบริวารอยู่ลาภะแสดงว่าบริวารเยอะ ดาวเสาร์สหัชชะราชาโชคแหมเพื่อนมากุมรักไล่ยังไงก็ไม่ไปหรอกครับอย่างเงี้ยเพื่อนเยอะนะครับดวงนี้เป็นดวงชะตาที่ค่อนข้างดีนะครับไม่ใช่ดวงจูนะครับดวงนี้นะครับเจ้าตามีความกังวลว่า เป็นคนดวงจูทั้งๆที่เกิดมาอยู่ในบ่อเงินบ่อทองแม้พ่อแม่เลิกกันก็มีคุณตาคุณยายที่เลี้ยงดูนะครับสนับสนุนอยากได้อะไรก็ได้ไม่เคยลำบากในชีวิตนี่แหละครับคือสิ่งที่เป็นโหราศาสตร์นะครับที่เราสามารถที่อธิบายได้นะครับมันไม่ใช่แค่ดาวบาปประเคราะห์มาสัมพันธ์รักและจะไทยไม่ดีดาวมันต้องดูทั้งหมดทั้งดวงนะครับแหมเลือกเกิดในลัคนาที่อยู่ในเรือนดาวสีวันเกิดแหมไม่โดดเด่นและจะไม่รู้จะว่ายังไงแหละนะครับโอเคหลักๆวันนี้ก็แวะมาทักทายกันนะครับ ช่วงดึกนี้นอนไม่หลับนะครับก็เลยมาทำ เป็นคลิปนะครับพิเศษให้ก็ขอบคุณนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้นำคอร์สนะครับมา โทษทีครับไม่ค่อยได้มาทำอันนี้ติดแต่คอร์สนะช่วงนี้อัดคอร์สที่ค้างอยู่นะครับไม่ค่อยได้มีเวลามาอัดวิดีโอแต่พยายามจะหาเวลานะครับเพราะช่วงนี้ยุ่งมากๆนะครับ ก็ขอ ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังวันนี้ตรุษจีนด้วยก็ ขออวยพรให้ทั้งคนจีนคนไทยเชื้อไทยเชื้อจีนขอให้มีความสำเร็จนะครับ รุ่งเรืองในทุกเรื่องนะครับ สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังทุกคนด้วยนะครับ ไปแล้วเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวว่ากันใหม่ขอบคุณนะครับ